ร่วมเติบโตไปกับเรา Easy and Simple Investor เพราะเราอยากให้เรื่องการลงทุนเป็นเรื่องที่เข้าใจได้แบบง่ายๆ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Easy and Simple Investor อีกครั้งครับ วันนี้เรามาพูดเรื่องแผนการลงทุนในกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการหรือกบข.กันครับ สมาชิกหลายๆท่านเนี่ยจะยังไม่ทราบนะครับว่าจริงๆเงินลงทุนที่เราลงทุนกับกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการหรือกบข.เนี่ยเราสามารถเลือกแผนการลงทุนได้นะครับ ซึ่งการเลือกแผนที่แตกต่างกันนั้นจะส่งผลในเรื่องของผลตอบแทน แล้วก็ความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นในการลงทุนด้วยนะครับ โดยวันนี้ผมจะมาทำการนำเสนอข้อมูลกันครับว่าในกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการเนี่ยมีแผนการลงทุนอะไรบ้างนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยเราไปพูดถึงวัตถุประสงค์ของการที่กบข.เนี่ยจัดให้มีแผนการลงทุนกันครับว่า มันมีวัตถุประสงค์เพื่ออะไร ก็เนื่องจากนะครับกบข.เนี่ย แต่ก่อนนะครับกบข.เนี่ยจะไม่มีแผนการลงทุนให้สมาชิกเลือกครับ แต่ว่าต่อมาเนี่ยทางกบข.เนี่ยเขาก็มองเห็นแล้วครับว่าสมาชิกเนี่ยมันก็มีจำนวนประมาณสักล้านกว่าคนได้นะครับ แล้วก็แต่ละคนเนี่ยก็มีสถานะและความต้องการที่แตกต่างกัน และช่วงหลังๆในข้าราชการรุ่นใหม่นะครับก็เริ่มมีการใฝ่เรียนรู้ในเรื่องการลงทุนเงินต่างๆนะครับทำให้ตรงเนี้ยกบข.จึงได้นำเสนอแก้ไขระเบียบของกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการนะครับ จนเมื่อปี ห้าสิบ เนี่ยเริ่มขึ้นมามีแผนการลงทุนให้เราเลือกนะครับปี หกสาม เนี่ยก็มีการปรับเพิ่มเติมในเรื่องแผนต่างๆอีกนะครับ ซึ่งจากข้อมูลณปัจจุบันนะครับที่ผมได้อัดคลิปนะครับก็คือต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยซึ่งทางกบข.มีแผนให้สมาชิกเลือกลงทุนได้ เจ็ด แผนครับ แล้วก็มีบวกอีกหนึ่งด้วย ซึ่งอีกบวกหนึ่งเนี่ยคืออะไรเดี๋ยวผมจะอธิบายในตอนท้ายนะครับ ส่วน เจ็ด แผนเนี่ยหลักๆเลยที่กบข.มีให้สมาชิกเลือกนะครับ อย่างแรกเลยก็คือเรียกว่าแผนหลักครับ อย่างที่สองเนี่ยก็คือแผนตลาดเงิน อย่างที่สามคือแผนตราสารหนี้ครับ อย่างที่สี่คือแผนผสมหุ้นทวี อย่างที่ห้านะครับคือแผนสมดุลตามอายุ อย่างที่หกคือแผนกองทุนอสังหาริมทรัพย์ไทย และแผนที่เจ็ดคือแผนตราสารทุนไทยครับ ส่วนบวกหนึ่งนะครับก็คือสมาชิกสามารถที่จะเลือกผสมแผนการลงทุนได้ด้วยตัวเองครับโดยสามารถเลือกผสมแผนการลงทุนจาก สี่ แผนนะครับ ก็คือ หนึ่ง แผนตลาดเงิน สอง แผนตราสารหนี้ สาม แผนกองทุนอสังหาริมทรัพย์ และ สี่ แผนตราสารทุนไทยครับ ซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าต้องเป็นคนที่มีความรู้ความเข้าใจในการผสมสินทรัพย์นิดนึงนะครับ ถึงจะใช้ทักษะในการผสมสินทรัพย์ลงทุนได้ด้วยตัวเองได้ แต่ไม่เป็นไรครับ อย่างไรเนี่ย เดี๋ยวผมจะมีไกด์ไลน์มาแนะนำในภายหลังอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวคลิปต่อๆไปนะครับ ผมจะมาอธิบายให้ทราบว่าแต่ละแผนเนี่ยมีลักษณะการลงทุนอย่างไร และเหมาะกับนักลงทุนประเภทใด สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ ร่วมเติบโตไปกับเรา Easy and Simple Investor เพราะเราอยากให้เรื่องการลงทุนเป็นเรื่องที่เข้าใจได้แบบง่ายๆ